ประกันเนี่ยครูพบว่าหลายคนนะ 1. ทำผิดประเภท 2. ทำโดยเอาประกันสุขภาพเนี่ยมาผูกกับประกันออมทรัพย์ระยะสั้น 3. หลายคนทำแบบไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอะ
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
Product หมวดที่ 2 ในหมวดของประกันค่ะ นี่เราค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมาเนาะเมื่อกี้สภาพคล่องก่อนนะ จับหมวดหมู่ซะ ต่อมาเป็นในส่วนของประกัน ประกันมีอะไรบ้าง ขอแยกเป็น 2 หมวด ประกันวินาศภัยกับประกันชีวิต คุณรู้จักวินาศภัยไหมวินาศภัยพวกประกันภัยทั้งหลายแหละ ประกันรถ ประกันบ้าน ประกันเดินทาง ประกันโจรกรรม ประกันบุคคลภายนอก อัคคีภัย อันนี้เขาเรียกว่าวินาศภัย มันมีประกันสุขภาพที่อยู่กับวินาศภัยไหมมี ฝั่งวินาศภัย พวกรถ บ้าน เดินทาง โจรกรรม คุ้มครองบุคคลภายนอกครูไม่พูดละกัน เพราะว่าไม่ซ้ำซ้อน แต่มันจะมี 2 ตัวที่มันซ้ำซ้อนกับหมวดของบริษัทประกันชีวิต 2 ตัวนั้นก็คือ ประกันอุบัติเหตุกับประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะทำเราเหมือนรถยนต์ แสดงว่าถ้าคุณมีการเคลมสูง ปีหน้าเขามีสิทธิ์เพิ่มเบี้ยไหมมี เขามีสิทธิ์เพิ่มเบี้ย เขามีสิทธิ์ cancel ไหมมี <laughs> สิทธิ์ cancel เพราะอะไร เพราะว่ามันกลายเป็นการทำแบบที่ไม่ผูกตัวหลัก ยกตัวอย่างนะ ของพ่อแม่ครูเองทำประกันอุบัติเหตุที่บริษัทวินาศภัยที่หนึ่งทำไมถึงทำเพราะว่าจริงๆ ถ้าให้ครูเลือกได้อะครูจะทำประกันอุบัติเหตุผูกกับบริษัทประกันชีวิต เหตุผลเพราะว่าถ้าทำกับบริษัทประกันชีวิตอะมันจะมีตารางเลยว่าอายุเท่าไหร่อะจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ แต่ว่าประกันอุบัติเหตุที่ผูกกับวินาศภัยมันไม่มีตาราง มันแล้วแต่การเคลม แต่พ่อแม่ครูอายุเยอะแล้ว ดังนั้นอะประกันบริษัทประกันชีวิตอะไม่รับแล้วครูก็เลยต้องไปทำบริษัทวินาศภัย เจอกับตัวเนาะ เหมือนกับคุณแม่หกล้มแต่ไม่ได้หกแบบโหเยอะนะ หกล้มแล้วก็เหมือนแบบเป็นรอยอะไรเงี้ย เราก็เป็นห่วงใช่ป่ะ เป็นอุบัติเหตุก็เลยพาไปเคลม พอปีถัดมาเนี่ยเขาจะเอาตัวเคลมอะไปคิดมูลค่าแล้วปรับเป็นเบี้ยประกันที่เพิ่มขึ้นในปีถัดไป อันที่2คืออย่างของพ่อเนี่ยสามารถ cancel ได้เลย หรือเปลี่ยนแบบว่าแบบเนี้ยไม่ขายละ เปลี่ยนเป็นแบบใหม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆฟันธงเลยละกัน ถ้าคุณจะทำแนวประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ให้คุณทำกับบริษัทประกันชีวิต ที่ไหนคุณไปเลือกเอาเอง อย่าไปทำกับบริษัทวินาศภัย เพราะบริษัทวินาศภัยเนี่ยมันเป็นสัญญาปีต่อปีต่อปีต่อปี แสดงว่าทำแล้วไม่จำเป็นต้องเบี้ยคงที่ด้วย ปรับตามเคลมด้วย cancel ได้เปลี่ยนแผนได้ ส่วนอันที่เหลือเนาะก็มันไม่มีทางเลือกอะหมายความว่ามันเป็นของบริษัทวินาศภัยฝ่ายเดียว เช่นประกันรถ ประกันบ้าน ประกันเดินทาง ประกันโจรกรรม ประกันรับผิดบุคคลภายนอก อันนี้คือใครทำก็คือสมมุติว่าครูเป็นเจ้าของตึกก่อสร้างอยู่ เขาต้องทำประกันรับผิดบุคคลภายนอก เหมือนกับว่าก่อสร้างแล้วมันอาจจะมีหินเหล็กปูน หล่นไปโดนใครข้างนอกที่เป็นบุคคลภายนอก เราทำประกันตัวนี้มันก็จะ cover แล้วก็จะคุ้มครองในการรับผิดส่วนนั้นนะคะ ในส่วนของประกันชีวิตนะโหมีเยอะมาก มีทั้งประกันชีวิต ประกันออมทรัพย์ ประกันบำนาญ unit link คือประกันชีวิตควบการลงทุน ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันอุบัติเหตุ แล้วก็ตระกูลค่าชดเชยทั้งหมด ประกันเนี่ยครูพบว่าหลายคนนะ 1. ทำผิดประเภท 2. ทำโดยเอาประกันสุขภาพเนี่ยมาผูกกับประกันออมทรัพย์ระยะสั้น แสดงว่านอกจากผิดประเภทแล้วยังทำผิดตัวอีก และก็ 3 หลายคนทำแบบไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอ่ะ อาจจะช่วยคนอื่น หรือว่าไม่ช่วยหรืออะไรไม่รู้ซื้อเองเนี่ย ก็จะซื้อตามความชอบของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะตัวเองเนี่ยต้องทำตัวไหน อันนี้ก็จะเจอบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา test กันค่ะ โจทย์ผู้ชายอายุ 40 มีลูก2คน อยากทำประกันจะทำประกันอะไรดี คุณคิดว่านี้เป็นโจทย์ที่สามารถแนะนำได้ไหมไม่ได้ <laughs> แนะนำไม่ได้ คุณเห็นภาพไหมแนะนำไม่ได้ เพราะเอาอยากทำประกัน เธอจ๊ะประกันมีหลายแบบมากเลย คนอ่ะชอบมาแบบเนี้ยมีทำประกันทำอะไรดี มันต้องคุยไหม 1. งบเท่าไหร่จ๊ะ 2. ทำประกันเพื่ออะไร สมมุติคนนี้บอกว่ามีงบอยู่ 50,000 บาท อยากทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษี แบบนี้เราก็ต้องแฟกลงไปอีกถูกปะลดหย่อนภาษีแล้วจริงๆใน 50,000 เนี้ยคุณต้องการทำเพื่ออะไรอีก 1. เพื่อคุ้มครองชีวิตมะเพราะมีลูก2คน 2. เพื่อสุขภาพมะคุณมีสวัสดิการสุขภาพหรือยังสำหรับโจทย์ของประกันนะ คุณรู้เปล่าว่า ถ้าคุณมีงบเท่านี้สิ่งที่คุณทำนะ คุณควร list ความต้องการออกมาก่อน ว่าถ้าเกิดคุณจะแบ่งเงินมาทำประกันวัตถุประสงค์เพื่ออะไร สมมุติว่ามีหลายข้อ คุณต้องลำดับความสำคัญของข้อนั้นๆก่อนว่า คุณจะทำอันนี้เพราะอันนี้คุณจะทำอันนี้เพราะอันนี้ ถ้ามันไม่พอคุณต้องเลือกตัวที่มันจำเป็นก่อนอาจจะทำไม่ได้หมดและที่เหลือตั้งเป็นเป้าไว้ ประกันชีวิตหลักๆนะที่ครูมองว่าสำคัญคุณลองไปพิจารณาดูนะ อย่างแรกคือประกันชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณมีภาระมีใครที่อยู่ข้างหลัง ถ้าเกิดเป็นอะไรไปอ่ะเงินก้อนนี้จะส่งต่อให้กับคนข้างหลัง อันที่สองมันเป็นประกันสุขภาพ ถ้าคุณยังไม่มีสวัสดิการสุขภาพ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเงินก้อนนี้หายไป หรือเป็นรูโหว่ใหญ่ทางการเงินของคุณเนี่ย การวางแผนต่อไปมันจะยากแล้ว ในส่วนถัดๆมาเนี่ย ในส่วนของออมทรัพย์ พวกเนี้ยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีการลงทุนบางอย่างที่ตอบโจทย์มากกว่าในส่วนของการออมทรัพย์ก็ได้ อย่างที่บอกแหละคุณต้องไปไล่แล้วเนาะว่าคุณมีโจทย์อะไรเป้าหมายอะไร คุณมีความต้องการยังไง มันเหมือนการที่คุณต้องค่อยรีมายตัวเองมันมี Product แบบนี้ คุณมีงบเท่านี้ คุณล่ะจะวางแผนยังไง
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กด save หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ LINE @ครูพิชชา @kru.pitcha.